สวัสดีค่ะนักเรียน ครูจะสอนในเรื่องศูนย์กับการบวกนะคะหนึ่งบวกศูนย์ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับหนึ่งอ้าว แล้วศูนย์บวกหนึ่งล่ะ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับหนึ่งนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ หกพันสองร้อยสิบห้าบวกศูนย์เท่ากับ หกพันสองร้อยสิบห้า อ้าว แล้วมาดูตัวอย่างอีกตัวหนึ่ง ศูนย์บวก หกพันสองร้อยสิบห้า เท่ากับ หกพันสองร้อยสิบห้า ดังนั้น หกพันสองร้อยสิบห้า บวกศูนย์เนี่ย จะได้เท่ากับ หกพันสองร้อยสิบห้า เมื่อศูนย์บวก หกพันสองร้อยสิบห้า จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ หกพันสองร้อยสิบห้า นั่นเอง เมื่อศูนย์ตัวเลขศูนย์เนี่ย เมื่อบวกกับจำนวนใดๆ มันมักจะได้จำนวนนั้นนั่นเอง เรามาดูกันเลยนะคะ ผลสรุปของศูนย์กับการบวกค่ะ การบวกศูนย์กับจำนวนใดๆ ได้ผลบวกเป็นจำนวนนั้นนะคะ สรุปง่ายๆ เมื่อศูนย์บวกกับจำนวนใด ผลลัพธ์ก็คือจะได้จำนวนนั้นนะคะ นักเรียนคนไหนนะคะ ถ้าไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยใดๆ ทักแชทส่วนตัวครูมาได้เลยค่ะ